สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับ ทุกท่านมาชมบรรยากาศการสร้างรถไฟจิ๋วนะครับ ที่โรงงานรถไฟจิ๋วของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประกอบนะครับ การประกอบการสร้างชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็มาประกอบเป็นตัวรถนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำ ไปส่งที่ ชานชาลาคาเฟ่นะครับ อยู่จังหวัดนครนายก อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อไปดูตรงนู้นก็ได้ครับ
อ๋อนี่คือจะเป็นคิวที่ทำเนาะ
ใช่ใช่อันนี้
อ๋อ
เราเสร็จถึงนี้แล้ว อันนี้กำลังทำในกิ่งชานชาลาคาเฟ่ แล้วก็ชัยภูมิสกายวอล์คภูเลิศ ร้อยเอ็ดแล้วก็นนทบุรี
ครับตอนนี้ผลงานของที่นี่นะครับทำได้ทั้งหมดกี่คันแล้วที่ทำเสร็จครับ
10ครับ10ว่าตอนนี้ที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่นี่อยู่ที่ปทุมธานีตอนนี้กำลังคันที่6
อ๋อกำลังคันที่6 นะครับ
ครับกำลังทำคันที่6
นี่ครับผม
ครับ
ก็ตอนนี้บรรยากาศกำลังทำนะครับเพื่อที่จะไปส่งมอบต่อที่จังหวัดนครนายกนะครับ
ใช่นครนายก
นี่ฮะตอนนี้ใครที่สนใจรถไฟจิ๋วก็ต้องรีบติดต่อมาด่วนเลยเนาะเพราะรับแค่จังหวัดละ1คันเท่านั้น
ใช่จังหวัดละที่เท่านั้นนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็มีโทรมาแบบซ้ำจังหวัด
ครับ
กันเยอะไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ปทุมน่าน ที่เราทำไปแล้วอ่ะแต่เราไม่สามารถทำให้ได้อีกเพราะว่า
ครับ อ๋อ
ปัญหาเรื่องของการ ลูกค้าของเราจะไปแย่งลูกค้ากันเองนะครับมันไม่โอเคครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้โอกาสคนที่เขาเลือกก่อน
อืม
แล้วก็ให้โอกาสคนที่เขาตัดสินใจก่อน
ครับผม ครับ
ทำก่อนได้ก่อน
โอเค
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวทำก่อน คนนี้มาทำตาม แย่งการตลาดกันก็ทำให้ลูกค้าเราอาจจะยังไม่คืนทุน ก็ทำให้อาจขาดทุนได้อะไรอย่างนี้ครับ ผมก็คิดถึงลูกค้าเป็นสำคัญ
ครับผม
ส่วนตัวเราผลิต ยังไงเสียเรา ขายขาดอยู่แล้ว
ครับ
เราขายขาดอยู่แล้ว
นี่ครับช่วงนี้คนสนใจที่ต้องการรถไฟจิ๋วเยอะมากเลยครับช่วงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเนาะ
ใช่ ใช่ ก็ตอนนี้ก็มีที่ต่างประเทศด้วยที่สปป.ลาว
โอ้
ที่หลวงพระบางนะครับหลวงพระบางก็เอาไป
ครับผม
เหมือนกับทำเป็นจำลองจากรถไฟ จีนลาว
อืม
รถไฟความเร็วสูงจากประเทศจีนมาลาวก็จำลองให้เล็กลง แล้วก็ไปวิ่งตามทุ่งนา วิ่งตามทุ่งนาวิ่งตาม
อ๋อ
โฮมสเตย์ที่พัก
ครับผม
ของเขาเรียกว่า เป็นแหล่งสำคัญอยู่ที่หลวงพระบางอยู่ครับเป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญเพราะตอนนี้หลวงพระบางกำลังเป็นเขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คหรือเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวทุกคนอยากไป นะครับ หลวงพระบางวังเวียงหรือว่าเวียงจันทร์เนี่ยตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติรวมถึงไทยเองก็ไปกันเยอะนะไปกันเยอะแล้วก็เขาก็เลยเจ้าของที่นั่นเลยมองเห็นโอกาสที่นี่ว่าที่ปทุมเนี่ยเขามองเห็นที่ปทุมก่อนนะครับ
อืม ครับ
ที่ปทุมมีลูกค้าแล้วก็มีคนสนใจเยอะก็เลยอยากได้ไปไว้ที่ประเทศลาวบ้าง
อืมนี่ครับลูกค้าประเทศลาวคนลาวนะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
เนาะเตรียมตัวเลยครับผมประเทศลาวจะมีรถไฟจิ๋วแห่งแรกเลยเนาะ
ใช่แห่งแรกของลาวใช่แห่งแรกของลาว
ของประเทศลาวเลย อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังคุยกันเรื่องของสี เรื่องรายละเอียด ตัวค่าใช้จ่ายอะไรจบไปหมดแล้ว เรื่องเก็บเรื่องสีครับว่าสีต้องเอาแบบไหน
อืม
จะให้มันสวยงามและเข้ากับคอนเซ็ปต์ร้านเขา
อืม
นะเพราะว่าตอนนี้ก็ ต้องบอกว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราต้องออกต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันก็สำคัญนะครับ เรื่องการขนส่งเรื่องการข้ามแดนอะไรพวกนี้เราต้องทำการบ้านดีๆจะได้ไม่มีการผิดพลาดในระหว่างการเดินทางนะครับผม
อืมครับผมอย่างรถไฟหนึ่งขบวนนี่คือใช้เวลานานครับกว่าจะประกอบกว่าจะเสร็จครับ
แต่ก่อนเราเคยใช้เวลาร่วมๆ2 เดือนเสร็จ
ครับผม
ตอนนี้ต้องบอกว่า15 วันเราต้องเสร็จแล้ว
อ๋อ <laughs> ตอนนี้มีออเดอร์มารอหลายคันเลยเนาะ
<laughs> ใช่ ออเดอร์เยอะเราก็ต้องเพิ่มกำลังการผลิต
อืม
คือแต่ก่อนเนี่ย2
ครับผม
เดือนจริงเพราะว่าทำกันไม่กี่คนครับ 3-4 คน
ครับ
ตอนนี้ก็เพิ่มกันมาเยอะ
อืม
เป็นหลักสิบคนแล้ว ตอนนี้ก็มาเดี๋ยวมีช่วงบ่ายมาอีกเพราะเราเลิกดึกนะครับเลิกดึก
ครับ อ๋อ
เราก็ทำกันจนดึกแล้วบ่ายก็จะมาอีกชุดหนึ่งมาช่วยกันประกอบครับผม
ครับผม นี่ฮะ ครับผมก็ทุกท่านสามารถที่จะมากดติดตามแล้วก็ติดตามได้ที่เพจ
ครับ รถไฟจิ๋วนะครับเพจรถไฟจิ๋วหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ
อืม
รถไฟจิ๋วเราจะทำให้จังหวัดละที่เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์รถไฟจิ๋วนะครับ จังหวัดละที่ เพราะว่าก็อย่างที่บอกครับ
ครับผม
มันจะได้เกิดคุณค่า แล้วก็ อะไรก็ตามที่มันได้มาด้วยความลำบาก หรือว่าได้มามี story มันก็จะสามารถที่จะสร้างคุณค่าได้ ตรงนี้ครับที่เรายังคงคอนเซ็ปต์นี้ไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าจังหวัด
ครับผม
ตอนนี้ก็เหลือ ทำไปแล้ว10 จังหวัด
ครับ
ก็เหลืออีกประมาณ67 จังหวัด ยังเหลือเยอะครับ <laughs> เหลือ 67 จังหวัด
นี่ครับ 67จังหวัดนะครับเตรียมตัวได้เลยครับผมใครที่สนใจนะครับต้องรีบนะครับผม
ใช่ ใช่ครับผม
มีจังหวัดอะไรบ้างยกตัวอย่างให้หน่อยที่
ที่ติดต่อมาแล้วใช่ไหมครับ
ติดต่อมาแล้วที่ทำแล้วครับ
มีที่ทำแล้วก็จะมีกาฬสินธุ์ เป็นไอ้ QSY แล้วก็น่านเป็นหัวรถจักรไอ้น้ำสระบุรีเป็นคิฮะ183บุรีรัมย์ แล้วก็จะเป็นตัว QSY แต่เป็น new model โมเดลที่คนไปนั่งบนหัวมีเบาะนั่ง
อืม
แล้วก็เป็นที่ปทุมธานีจะเป็นตัวอัลสตอม ชานชาลาคาเฟ่นี่ที่เรากำลังทำก็จะเป็นหัวรถจักร GE หัวรถจักร GE นี่จะได้รับการเชื่อถือมาก จนแม้กระทั่งการทำขบวนพระเสด็จ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ใช้หัวรถจักร GE ในการทำขบวน แล้วก็จะมีที่ชัยภูมิ ก็สกายวอล์คภูเลิศ ร้อยเอ็ดนนทบุรี แล้วก็มีที่ต่อมาต้องไปทำสัญญาที่นครราชสีมา กระบี่ สุราษฎร์ แล้วก็สปปลาวนี่แหละครับ
นี่ครับผม
ไล่มา
จังหวัดอื่นที่ยังไม่มีนะครับรีบติดต่อมาเลยครับผมก่อนที่จะเสียโอกาสเนาะ
ใช่ครับ ใช่ตอนนี้เสียโอกาส
เนี่ยใครมาก่อนได้ก่อนนะครับผม
ไม่แพงครับไม่แพงลองโทรมาคุยกันได้
อืม ครับผม
ราคาจับต้องได้ครับ
โอเค
ไม่แพงเท่ารถคันหนึ่ง
<laughs> นี่ครับผม
พูดง่ายๆเลย รถคันหนึ่งแพงกว่าครับ แต่ว่ารถไฟจิ๋วสามารถสร้างรายได้ แล้วก็สร้างยอดขายให้กับกิจการของท่านได้
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่เรา พูดมานานแล้ว แล้วมันเพิ่งมาพิสูจน์ตอนที่ณปทุมคาเฟ่ที่เห็นกันแบบชัดๆเลย
ครับถ้าไม่เชื่อไปดูได้ครับผมหน้าปทุมคาเฟ่
ใช่ณปทุมคาเฟ่
นะครับหลังสวนคาเฟ่
ใช่
ครับโคกนาแสนชื่นนะครับสามารถไปดูได้เลยเนาะ
ใช่ ละลานตาพวกนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ
อืม
รถไฟจิ๋วเนี่ยเราขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าคือแบตเตอรี่ NMC
อืม
ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงมากและอายุการใช้งานค่อนข้างยาวนานประมาณ 8 ปี เราชาร์จ 1 ครั้งใช้ค่าไฟประมาณ 25 บาทในการชาร์จ วิ่งได้เกือบ 70 กิโลเมตร
โอ้เยอะมาก
คือวิ่งได้ 2 วันอ่ะ
ครับ
2 วันนี้ ผมเคยถามที่หน้าปทุมคาเฟ่ วันหนึ่ง500 กว่าบัตร500 กว่าที่นั่งตั๋วเนี่ยขายได้ แล้วอีกวันหนึ่ง650 ตั๋วที่ดู 2 วันเป็นพันกว่าครับ พันกว่าตั๋ว
อืม
แล้วขายตั๋วเท่าไหร่ไปคูณกันเอาเองครับ
ครับผม
ลองดู
นี่ฮะ
<laughs> ลองคิดดูลองพิจารณาดูครับ และที่สำคัญคือยอดขายที่ร้านเพิ่มขึ้น
อืม
คนมาที่ร้านเราก็อาหารก็ได้ขายกาแฟเครื่องดื่ม ทุกอย่างได้ขายหมดนะครับถ้ามีคนมาถึงแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งมันเป็นของใหม่ และเราจำกัดแค่จังหวัดละที่ เพราะฉะนั้นก็อยากให้คว้าโอกาสนี้ไว้นะครับ อาจจะกำลังเตรียมพื้นที่ก็โทรมาคุยมาจองมามัดจำกันได้อาจจะยังไม่ซื้อก็จองกันได้ครับ ไม่ได้ซีเรียสครับ
อืม
เพียงแค่อยากให้โอกาสคนที่เลือกก่อน ให้โอกาสคนที่ตัดสินใจก่อนแค่นั้นเองครับ
อืม
ก็ลองดูครับ
โอเคครับขอบคุณครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ